นะครับถ้ายังเต้นกันไหวอยู่ก็เต้นกันให้เต็มที่เลยกับเพลงของเจ้าพ่อแรปเมืองไทยครับ
เพลงนี้ จัดให้เลยพี่จัดให้เลยนะเนี่ยเพลงนี้
ยุ่งน่า Kacha V3
แล้วแบบต้องวิ่งออกไปก่อน blocking ด้วยไม่รู้มาก่อน ต้องวิ่งออกไปไปด้วยพี่ก็เต้นไปครับ
เจโชเจโช มีคนบอกว่าเหมือนเจโชนะ
เอ้ยเหมือน ก็เหมือน
เห็นไหม เริ่มมีหลายหน้าเริ่มมีหน้าเพิ่มขึ้นแล้ว
ยุ่งนะไม่ต้องมายุ่งกันนะไอ้เพื่อนบ้าๆชอบมาว่าชอบมาว่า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 เราช่วยมาว่าว่ามักง่ายรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชอบไม่ง่ายอะไรก็ได้ก็เรียกว่าช่วยนะก็แค่ไม่ชอบยากก็ต้องมีเรื่องยุ่งยากที่มากเรื่องให้เสียเวลาทำไมอ่ะง่ายๆก็ได้นี่ก็ชอบไม่ง่ายก็ชอบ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 เอานะ เรื่องมากก็เพื่อนมันเรื่องมากไม่ชอบไม่ยุ่งชอบยากไม่มากเรื่องง่ายๆไม่ได้เสื้อผ้าก็ต้องไม่เข้าท่าเข้ากันหน้าต้องรีให้เรียบไม่เรียบก็ไปไม่ได้แค่ไปเที่ยวเล่นก็แต่งเต็มที่ก็ไม่เข้าเรื่องก็ไม่ใช่ที่จะว่าก็ได้ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่ชอบไม่เรื่องมากชอบไม่ยากชอบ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  อยู่ข้างหลังก็เต้นได้เลย อยู่ตรงกลางก็เต้นได้เลย จะอยู่ข้างหน้าก็เต้นได้เลย ง่ายมากง่ายจนยุ่งยากไม่เจอเขาเข้าไม่ชอบเขาเข้าก็คิดง่ายๆคนนี้ต้องใช่ใช่ใช่แน่คนนี้ไม่พลา แน่ใจมันง่ายที่ชอบจนแน่ที่ชอบไปเลยปัญหาอะไรไปไปแก้เอาเวลามีเรื่องยุ่งก็ต้องก็ชอบเรื่องมากไม่ยุ่งยากใจมันเหมือนกับเพื่อนรู้ว่าเราช่วยรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าใช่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 ช่วยยากเรื่องไม่เรียกเออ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  ช่วยด้วย
ได้
เพื่อนช่วยต้องไม่ช่วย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 ด้วย ก็ต้องไม่ช่วยด้วย
ช่วยที่พูดจริงๆนะใช่ไหมช่วยด้วย ใครสักคนช่วยด้วย
ยังไงให้ดูดีล่ะเอากางเกงอะไรทรงอะไรให้ดูดีล่ะเชื่อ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 แล้ว
นี่ เจโชเจโชเจโชว่าไงเจโช
มันได้มากกว่านี้อีกแค่ผมแรงไม่พอแค่นั้นเองถ้าผมแรงเหลือกว่านี้ผมว่ามันไปได้สุดกว่านี้
มันแรงไม่พอเพราะว่ามันก็ร่างกายมัน
ใช่ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
เตรียมพร้อมมาเสื้อสักเท่าไหร่
พร้อมมา ก่อนหน้านั้น
พี่คุย ให้พี่เจฟังว่าพี่เลือกเพลงนี้ให้ Kacha ร้อง พี่เจยังบอกโอ้โห ผมจะร้องเองเนี่ยผมยังต้องฟิตเลยนะ
เหนื่อยมาก
ต้องฟิตนะจะร้องเพลงนี้เพลงนี้ไอ้ยุ่งน่าเนี่ย พี่ไปคาราโอเกะเนี่ยนะไม่เคยเห็นมีใครเลือกเพลงนี้ร้องเลย มีอยู่คนเดียว ที่เลือกร้องเพลงนี้ คือไอ้คนที่มันแต่งเพลงนี้ มันเลือกแบบร้องได้อยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นร้องไม่ได้ มีเจกับพี่แว่นคนนี้ที่ร้องได้ ถึงบอกว่าอันนี้โอ้จัดให้เลยดีกว่าต้องจัดให้ Kacha เลยเพราะว่า มันจะถูก มันจะ ผลัก Kacha ออกมาจากตัว Kacha คือตอนนี้พี่ว่านะ Kacha มีหน้าครึ่งแล้ว
หน้าครึ่ง
มีหน้าครึ่งแล้วแต่จริงๆแล้วเพลงนี้กะจะให้แบบถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมันอาจจะได้มาอีกสองหน้าคือความร่าเริงแต่ว่า บุคลิก Kacha เป็นแบบนี้มันช่วยไม่ได้เพราะเป็นคนที่หน้าตาสงสัยตลอดเวลา สงสัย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  สงสัยโดยที่ไม่ได้มีอะไรสงสัยหรอก มันเป็นแบบนั้นนะก็เลยเป็นที่มาของ Kacha หน้าเดียว <laughs> เนี่ยก็ แต่ถ้าพูดถึงตั้งแต่ Kacha จะเป็น ที่จะดูคล้ายๆเจมเหมือนกันว่า มันจะไหวไหมวะเนี่ยเฮ้ยมันหนักไปไหมวะครูฝึกทำแอบใจอ่อนเหมือนกันเฮ้ยมันไหวไหมวะแต่ดูปล่อยเฮ้ยเอ้ยมันก็ได้นี่วะมันก็รอด คือดีใจอย่างหนึ่งซึ่งพอดูแล้วโดยภาพรวมทุกคนที่ ห่วงไว้กังวลไว้เนี่ยรอดหมด ส่วนพวกที่ไม่ได้ห่วงอะไรมากก็รอด เหมือนกันแต่ว่าได้ดีกว่านั้นก็ดี อะไรประมาณเนี้ย
อันนี้เขาทำให้ Kacha เขาเปิดปาก
อ่ะใช่
เปิดปากแล้วพูดให้ชัดเพราะแต่ก่อนจะร้องเพลงอึมอึมกลืมกลืมอยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้เริ่มเปิดปากแล้วแล้วว่าถ้าเผื่อเราร้องเพลงแล้วเปิดปากได้แล้วใช้ในโอกาสที่เหมาะสมเนี่ยแล้วก็อึมอึมก็ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะหลากหลายในสไตล์ได้ เพราะว่าไม่งั้นแรกๆจะเห็นเด็กๆจะอึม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 
ครับอุ้มออม ต้องกินยา
นะ
อันนี้ยาดีมากเลยรู้สึกไหมว่าตัวเอง เสียงคือพูดอะไรชัดมันจำเป็นต้องชัดถ้อยชัดคำเพราะว่ามันความเป็นแบบนี้
ครับมัน เนื้อมันมาติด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 กันด้วยแล้วแบบถ้าอ้าปากเล็กๆฟังไม่รู้เรื่องแน่
เห็นไหมเนี่ยยาเม็ดเนี้ยแก้เรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยเหมือนกัน
ๆยาแรงมาก
ยาแรงยาแรงนี่ยังมีอีกหลายขวด
มันเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อปากอะลูกเพราะตอนเนี้ยถ้าทำอยู่เรื่อยๆเนี่ยปากหนูจะแข็งแรงตอนนี้หนูจะร้องอะไรเนี่ยจะเร็วจะช้าจะยังไงตอนนี้มันจะพร้อมละ
ใช่ ลิ้นเลิ้นอะไรมันไม่เลอะไม่รัวไม่เรอะ